สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับผมพี่น้องมะเมื่อนี้พาพี่น้องมากินอูนินะครับผมอยู่หาดวอนบางแสนนะครับผมบ่าวแดงครับ อยากลองกินเบิ่งไข่หอยเม่นนะครับคันเฮาสิเว้าตามภาษาไอ้วิชาการมันก็อูนินะครับคันสิเว้าเข้าใจง่ายๆตามภาษาบ้านเฮาก็คือไข่หอยเม่นนะครับผมเดี๋ยวเฮามาลองเบิ่งว่า รสชาติมันสิเป็นจั่งใดเพราะว่าบ่าวแดงก็บ่เคยกินจักเทื่อแล้วก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาก็คือเป็นเทื่อแรกคือกันที่ได้ลองกินเมนูแบบนี้เบิ่งนะครับพี่น้องว่ามันสิคือไอ้ไข่แมงดานาบ้านเฮาอยู่บ่รสชาติมันสิหอมคือกันอยู่บ่บ่าวแดงก็อยากลองเบิ่งคือกันนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาลองชิมพร้อมกันนะครับเดี๋ยวถ้าให้แม่ค้ากับอ้ายเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก่อนนะครับผมเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งคือสิได้ชิมกันนะครับ โอ้เบิ่งครับ สีสัน เป็นตาย้านนะครับแต่ว่ารสชาตินี่เป็นตาแซ่บ <laughs> เป็นตาย้านครับเป็นตาแซ่บบ่าวแดงก็อยากลองเบิ่งคือกันว่ามันสิเป็นคือไข่ไอ้แมงดานาบ้านเฮาอยู่บ่รสชาตินะครับ คันว่ามันแซ่บคือจั่งไข่แมงดานาบ้านเฮาว่าสิซื้อเมือปล่อยไว้อยู่หนองนาอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ปัญหาเกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้สู้กินไข่มันนะครับอันนี้บ่าวแดงว่าหยอกนะครับพี่น้อง กรรไกรอันละน้อย20 บาท15 บาทนี่บ่ได้กินครับผมคือต้องเป็นกรรไกรใหญ่อย่างเดียวเบิ่งครับ เหลืองอุยหุยเลยครับพี่น้อง บาดนี้ สิเป็นแนวใดเนาะบาดนี้เพิ่นสิล้างน้ำก่อนนะครับ โอ้ อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้เป็นไส้กะทิมัน
อันนี้คือต้องเอาออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อไอ้สีดำๆคือต้องเอาออกนะครับพี่น้อง กินบ่ได้นะครับผม เชฟก็เชฟญี่ปุ่นอีก
ไทยญี่ปุ่นเป็นลูกครึ่งครับ
อ๋อไทยญี่ปุ่นโอ้โหเจอเชฟญี่ปุ่นอีกนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
เชฟหล่อมาก อ่ะถ้าผู้ใดสนใจอยากมาลองชิมเบิ่งก็อยู่ตลาดหาดวอนนะครับร้านเพิ่นก็สิอยู่ ท้ายๆครับทางเข้าปุ๊บเฮาย่างเข้ามาปุ๊บก็สิอยู่ข้างซ้ายมือนะครับผมผู้ใดสนใจก็ลองเข้ามาแวะชิมเบิ่งนะครับพี่น้องก็เป็นอีก มิติใหม่ในการกินนะครับพี่น้องลองเบิ่งหลายๆอย่างเพราะบ่ให้เขาตั๋วได้ครับพี่น้อง <laughs> อู้เบิ่งครับเบิ่งความสดพี่น้องยังดิ้นอยู่เลยครับถ้าเป็นเนื้องัวบ้านเฮาก็คือแบบว่า หนังเนื้อนี่ยังดึบๆๆเลยนะครับเบิ่งขาน้องเพิ่นครับงดดราม่านะครับพี่น้องนี่คือการไอ้เมนูการกินนะครับผม โอ้โฮเบิ่งความสดบ่แดงให้เบิ่งความสดครับผม นี่ได้มาแล้วครับพี่น้อง ไข่หอยเม่นนะครับผมเว้าแบบภาษาบ้านเฮานะครับพี่น้อง ลองเบิ่งว่ามันจะคือไข่แมงดาบ้านเฮาอยู่บ่ครับ เดี๋ยวบ่าวแดงเอาน้ำจิ้มก่อน เทน้ำจิ้มลงก่อนเลย อันนี้น้ำปลาครับ อ๋อไม่ใช่เหรอ <laughs> โอ้บ่แม่นน้ำปลานะครับพี่น้องหยอกหยอก สีมันคือน้ำปลา นี่เทลงเลยครับผม วันนี้พร้อมแล้วครับพี่น้อง ยกจานขึ้นมา อันนี้ผสม วาซาบิแล้วครับ เทราดเลย โอ้ซ้อนก็ได้น้อยเสียคืนฮอดซ้อนอยู่เถียงนาเด้เนาะพี่น้องเนาะ มาบัดนี้ หวานหวานครับ หวานหวานหอม หวานหอม มันนิดๆครับ หอมเป็นอันดับหนึ่งหวานอันดับสองครับหวานแห้ง หวานคักแห้งอะดีครับ บ่มีความคาวนะครับ กัดสิมีก็คือมีอยู่คาวเดียวคาวเดียวเบิด
ขายเป็นชุด
อู้คักคักคัก
มี300 300 500 100ครับ
แซ่บอีหลีครับเดี๋ยวเพิ่มมันนี่เข้าไปอีกวาซาบิ บ่กล้าเพิ่มหลายครับ
300จะเป็นแซลมอน
เทราดลง
ปลากระพงแดง
โอ้ หวานหอม ไข่งามงามครับถือว่าไข่สวยนะนี่ครับถือว่าไข่สวยมากเลย อันนี้ยกซดได้ไหมพี่
ทานได้ค่ะพี่
มันไม่ตอดเนาะ
ไม่ตอด มันจะกัด
เรากัดเหรอ
ล้อเล่น
แม่ค้าเพิ่นบอกว่ามันบ่ตอดมันสิกัด มาฝาก ขูดก่อนครับ ขูดให้มันแบบ เป็นอูตัวก่อนนะครับ พอขูดเป็นอูตัวนี่เรายกสดเลย มาฝาก ยกสดนำกันครับ มาพี่น้องมา เขย่าก่อน แซ่บอีหลี แซ่บแฮงครับ หวานหอม มันนิดเดียว ความมันนิดเดียว ทำยังไงก่อน มาพี่น้องมา ปิดท้ายครับวันนี้ นี่ซาซิมิกุ้งนะครับผม ซาซิมิกุ้งสดๆ นะ วาดวาซาบิ วันนี้ครับ กุ้งสดมากครับ เด้ง เวลาเอาเคี่ยวเด้งสู้นะครับ ดึบดึบดึบนะ อันนี้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมา มาราดนี่อีกหน่อยหนึ่ง ตามด้วยแครอทครับ ความคาวบ่ต้องพูดถึงครับ แซ่บ บ่มีความคาวเลย แซ่บแฮงครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่บ่าวแดงพาพี่พาน้องมากินอูนิ ภาษาบ้านเฮา คันสิเว้าเข้าใจง่ายๆ ก็หอยเม่น ไข่หอยเม่นนะครับพี่น้อง ก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา พาพี่พาน้องมากินอีหยังแบบนี้นะครับ ก็อยากพาพี่พาน้องมาลองเบิ่งรสชาติใหม่ๆ ในสิ่งที่เราบ่เคยกิน เพราะให้เขาตั๋วบ่ได้นะครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผม สู่ผู้สู่คนที่ให้เกียรติรับชมคลิปนี้ตั้งแต่แรกจนจบนะครับผม คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วสำหรับบ่าวแดง คลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ